สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้เก่ามาชี้เป้ากันเช่นเคยครับนะก็วันนี้จะอยู่ในราคาที่ว่าไม่เกินแสนครับนะใครอยากจะได้เอาไปใช้งานก็ลองดูแล้วกันครับนะ เน้นการเอาไปใช้เบื้องต้นก่อนครับนะถ้าจะเป็นราคาประมาณนี้ครับนะ แล้วก็ถ้ามีงบประมาณยังไงก็ค่อยเอาไปเพิ่มเติมครับในจุดที่ว่าเราอยากจะได้ให้มันเนียบขึ้นอะไรประมาณนี้ครับนะสำหรับคนที่อยากจะได้รถตู้ราคาไม่แพงเอาไว้ใช้แล้วก็ไปต่อยอดกันอีกทีหนึ่งก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อจะถูกใจนะครับนะก็ว่ากันตามสภาพตามราคาละครับนะ ก็คันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็นอ่า สอง แอล ดีเซลครับรถพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลได้สบายครับนะสภาพดีครับ การันตีนะเจ้าของบอกแบบนี้เลยนะครับนะรถนี่คันนี้อยู่บุรีรัมย์นะครับมีเล่มพร้อมโอนครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับนะก็ยังไงก็สามารถ ติดต่อเจ้าของรถผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะเข้าไปลองขับลองเทสดูก่อนตัดสินใจได้เลยนะครับ ชอบไม่ชอบก็ว่ากันอีกทีครับหรือว่าใครมีเพื่อนอยู่ใกล้เคียงก็ลองให้เข้าไปดูเบื้องต้นได้นะครับนะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลานะครับนะ ทางเราก็รวบรวมมาไว้ให้ละครับ ถูกใจคันไหนก็ลองหาช่องทางติดต่อพูดคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับนะเราจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปนะครับนะเน้นติดต่อผ่าน Facebook นะครับนะจะได้รู้จักตัวตนแล้วก็สามารถส่งคลิปเพิ่มเติมจุดนั้นจุดนี้ได้ด้วยครับได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาครับนะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเจ้าของรถนะครับก็ดูกันดีๆนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ